สวัสดีครับ พามาชมสวนกล้วยไม้ต่อนะครับ ซอยวัดพระเงินกันตนา อันนี้ต้นยิปโซ ดอกไม้สวยๆครับ เลือกชมเลือกซื้อเลือกหา ได้ตามอัธยาศัย ชอบแบบไหนเลือกได้เลยครับ ต้นนี้น่าจะชื่อฟาแลนนะ ดอกไม้กล้วยไม้สวยๆครับ นำภาพมาให้ชมกันนะครับ ตลาดขายส่งต้นไม้กล้วยไม้ ซอยวัดพระเงินนะครับ มีอยู่หลายร้านนะ ตรงนี้ก็เป็นตลาด ก็ทำเนื้อที่ไว้ กว้างใหญ่มากครับ มีที่จอดรถ กว้างขวาง มีร้านเยอะแยะ ไปเลือกเดิน
กำลังอยู่ที่
เลือกซื้อได้หลายมุม
ซอยวัดพระเงิน
มีที่พักทานอาหารก็มีครับ ต้องมีรถส่วนตัวไปครับถึงจะสะดวกนะ เวลาขับไปจอดตามมุมตามร้านต่างๆขนขึ้นรถได้เลยครับ ถ้าไม่มีรถไปนี่ก็ไม่สะดวกนะ ดอกไม้หลายชนิดบางคนเคยเห็นบางคนก็อาจจะยังไม่เห็น นำมา ให้ชมกันนะครับเพื่อความสบายตาสบายใจ พาลูกเล็กเด็กแดงมาเดินก็ เปิดหูเปิดตา คลายเครียดนะครับ อยู่บ้านเฉยๆก็เซ็ง ก็มาเดินพากันมาเดิน มาชม มาซื้อกันไปนะครับชาวสวนก็ปลูก แล้วนำมาวางขาย หรือมีพ่อค้าคนกลางไปรับซื้อมา ขายต่อนะครับ สวยงามมากๆเลย ประดับบ้านประดับออฟฟิศ ประดับสวนหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ มีมุมตรงไหนอยากจะจัดมันเข้ากันหมดครับ ดอกไม้ต้นไม้สวยๆนี่อยู่ที่ไหนก็ชุ่มชื่น สบายตาสบายใจทำให้ชีวิตนี้น่าอยู่ยิ่งขึ้น ดูคลิปแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์ คลิปนี้ก็มีแถมหลักหน่วยล่างสูตรที่2นะครับ บีบมาให้เหลือ4ตัวแต่ว่าให้มา2สูตร จะเลือกชุดไหนที่ถูกใจ หรือเลือกเป็นตัวก็ได้ครับ แต่ก็จะมีแต้มให้ด้วยครับ อยากได้สูตรไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ อาจารย์จะมาอ่านดูแล้วก็จะโพสต์ให้ครับ ถ้ามีเวลานะ ให้ขอล่วงหน้านะ บางคนมาขอเอาตอนยกสุดท้ายโค้งสุดท้ายแหกโค้งกันพอดี นี่คือหน่วยล่างสูตรที่2 0239 ครับ เป็นเพียงข้อมูลแนะแนวแนะนำ นำเสนอ ย้อนอดีตมันถูกหมด แต่เดินหน้าสู่อนาคต ยังไม่รู้ผลครับ รอทางกองสลาก ก็ถือว่าเป็นวิชาความรู้แขนงหนึ่งที่นำมาแบ่งปันกันนะครับ ดูแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยครับ อย่าดูเฉยๆ ขอให้ทุกคนมีความสุข มีโชค มีลาภ สุขภาพแข็งแรงนะครับ